ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ นางสาววิไลรัตน์ ศรีรุ่ง ตำแหน่งครู กศน.อำเภอแปลงยาว ผลงาน Best Practice นวัตกรรมการศึกษา แอปพลิเคชัน กศน.อำเภอแปลงยาว จากการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในภาคเรียนที่ผ่านมา เกิดปัญหาการพบกลุ่มสำหรับผู้เรียนที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนไม่ทราบข้อมูลพื้นฐานของตนเอง เช่น จำนวนชั่วโมงกพช คะแนนเก็บ การทำรายงาน เป็นต้น และเพื่อเป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนมีข้อมูลและติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนของตนเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ที่ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำแอปพลิเคชันข้อมูลพื้นฐาน กศน.อำเภอแปลงยาว และแอปพลิเคชันคลังความรู้ Library PY โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนสืบค้นข้อมูลพื้นฐานและผลการเรียนของตนเองได้ 2. เพื่อง่ายต่อการให้ผู้เรียนหาข้อมูลการเรียนรู้และสามารถค้นหาได้ทุกช่วงเวลา และ 3. เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญต่อหลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ จากการดำเนินงานดังกล่าวที่ผ่านมา ส่งผลให้ครูและผู้เรียนติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ผู้เรียนทราบข้อมูลพื้นฐานของตนเอง เป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้ามีนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ หรือ NNET ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 6 คน เข้าสอบจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอแปลงยาวทั้งหมด มีสิทธิสอบจำนวน 31 คน เข้าสอบจำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เช่นเดียวกัน รางวัลและความภาคภูมิใจ 1. ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 วิ่ง 100 เมตร ครูหญิง การแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 ภาคตะวันออก และได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเข้าแข่งขันในระดับประเทศ 2. เป็นวิทยากรโครงการอบรมจัดทำเว็บไซต์ส่งเสริมการอ่าน และการตัดต่อวีดีโอ ณ กศน.อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ 28-29 ธันวาคม 2565 และ 3. เป็นวิทยากรอบรมการสร้างแอปพลิเคชันด้วยไกด์แอป ณ กศน.อำเภอบางคล้า ในวันที่ 31 มกราคม 2566